สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับท่าน มีแต่คนโสดใช่ไหม โสดสนิทเท่านั้นครับท่าน คืนข้ามปีคงเหงากันน่าดู พี่น้องคนโสดทั้งหลายขอให้มารวมตัวกันท่านประธานมีอะไรจะกล่าว สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับท่าน พี่น้อง พี่น้องคนโสดทั้งหลาย อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ ก็จะถึงช่วงเวลาสำคัญสำหรับคนโสดอย่างเรา ช่วงเวลาที่เราจะได้บันทึกเอาไว้ว่าปีนี้กูก็โสดข้ามปีอีกแล้ว โสดข้ามปี กี่ปีแล้วที่เราต้องพูดกับตัวเองแบบนี้ ผมเลยอยากให้บรรจุปีนกเข้าไปอยู่ในปีนักกษัตริย์ด้วยจริงๆ นกมันทุกปียิ่งกว่าปีชงซะอีก แต่ผมอยากให้พวกเราเหล่าคนโสดทุกคนจงทำใจให้เข้มแข็งเอาไว้ จำเอาไว้ว่าพวกคุณนั้นแข็งแกร่งกว่าพวกมีคู่นัก เราแข็งแกร่งพอที่จะฉลองคริสต์มาสคนเดียว หรือเขาดาวคนเดียว เริ่มต้นปีใหม่อย่างเหงาๆคนเดียว ข้ามผ่านวันวาเลนไทน์คนเดียว และฉลองวันเกิดคนเดียว เราจะแสดงให้พวกคนมีคู่เห็นว่าความโสดนั้นคือสวรรค์ที่แท้จริง เราสามารถไปดูหนังคนเดียวกินบุฟเฟ่คนเดียวถีบเรือเป็ดคนเดียวได้โดยไม่ต้องง้อใคร ประกาศให้โลกรู้ว่าพวกกูโสดสตรอง และในวันนี้ วันสุดท้ายของปี พวกเราคนโสดทั้งหลายจะก้าวผ่านปีนี้ไปด้วยกัน กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย มันก็แค่คำปลอบใจตัวเองของพวกคนเหงาเท่านั้นแหละ